หลังจากที่จุดเริ่มต้นมาจากการที่อิสราเอลนั้นได้โจมตีสถานกงสุลของอิหร่านในซีเรีย ตามมาด้วยอิหร่านก็ใช้ขีปนาวุธใช้โดรนกว่า 300 ลูกนะคะโจมตีเข้าไปยังกองทัพอากาศของทางอิสราเอลด้วยเหมือนกัน แล้วก็ล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านออกมาส่งสัญญาณเตือนนะคะว่าจะโจมตีในทุกการกระทำใดๆก็ตามค่ะที่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์แล้วก็ความมั่นคงของอิหร่านนะคะรวมถึงถ้าหากว่าอิสราเอลตอบโต้กลับด้วยการใช้อาวุธยิงกลับมายังอิหร่านทางอิหร่านก็จะตอบโต้กลับอย่างรุนแรงทันทีค่ะแล้วก็ย้ำว่าอิหร่านนั้นมีขีปนาวุธเตรียมไว้นับพันลูกนะคะรวมถึงอาวุธรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยถูกนำมาใช้มาก่อนด้วยค่ะนอกจากนี้เริ่มจะมีความกังวลออกมาจากทาง IAEA นะคะโดยเป็นห่วงว่าโรงงานนิวเคลียร์ในอิหร่านหลายต่อหลายแห่งนะคะอาจจะตกเป็นเป้าโจมตีของอิสราเอลได้เพราะฉะนั้นร้องขอให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้ลุกลามบานปลายกลายเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางได้นะคะเป็นประเด็นในเรื่องของนิวเคลียร์นะคะที่ทางผู้อำนวยการทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA ราฟาเอล กรอสซี่ค่ะออกมาให้ความเห็นถึงสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านที่เกิดขึ้นนะคะโดยเขายอมรับว่าก็กังวลนะคะว่าอิสราเอลนั้นอาจจะเล็งเป้าหมายในการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านหลายแห่งด้วยกันค่ะก็เรียกร้องไปยังทั้งอิหร่านด้วยทั้งอิสราเอลด้วยนะคะว่าความขัดแย้งรอบนี้เนี่ยขอให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดเช่นเดียวกันกับนานาชาตินะคะหลายประเทศทีเดียวค่ะออกมาร้องขอให้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ยับยั้งชั่งใจแก้ปัญหากันอย่างสันติวิธีนะคะทางผู้อำนวยการ IAEA เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าอิหร่านนั้นได้ปิดโรงงานนิวเคลียร์ไปหลายแห่งเลยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา 1 วันด้วยกันด้วยเหตุผลทางด้านของความมั่นคงแต่ก็กลับมาเปิดโรงงานนิวเคลียร์ตามปกติตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะซึ่งทาง IAEA ก็จะกลับมาฟื้นการตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านในวันนี้ด้วยนะคะแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้ให้ผู้ตรวจสอบนิวเคลียร์ของ IAEA เนี่ยเข้าไปใกล้โรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านค่ะคือต้องรอจนกว่าจะแน่ใจนะคะว่าสถานการณ์ที่อาจจะเกิดการสู้รบโจมตีกันเนี่ยมันสงบลงซะก่อนแต่ว่าสถานการณ์อิสราเอลกับอิหร่านนั้นยืนยันนะคะว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการไปตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านของเจ้าหน้าที่ IAEA อยู่แล้วค่ะสำหรับ IAEA นั้นก็เข้าไปตรวจสอบโรงงานนิวเคลียร์หลักๆหลายแห่งของอิหร่านอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นโรงงานเสริมสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่เมืองนาทานส์ซึ่งที่นี่เป็นหัวใจของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเลยก็ว่าได้ค่ะอิหร่านยืนยันนะคะว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นเป็นไปเพื่อสันติเท่านั้นแต่ว่าชาติมหาอำนาจตะวันตกก็พยายามที่จะกล่าวหาอิหร่านว่าอิหร่านมีความพยายามในการที่จะสร้างระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมา ความกังวลที่ว่านี้เกิดขึ้นค่ะหลังจากที่เฮอร์ซี่ ฮาเลวี ประธานคณะเสนาธิการทหารกองทัพอิสราเอลซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพอิสราเอลออกมากล่าวอย่างจริงจังนะคะก็มีภาพของเครื่องบินรบ F-35 อยู่ด้านหลังด้วยค่ะเขายืนยันนะคะว่าอิสราเอลนั้นจะตอบโต้กลับอิหร่านอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนภายใต้ปฏิบัติการ Iron Shield และถึงแม้ว่ายังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะถึงวันและเวลาที่กองทัพของอิสราเอลจะโจมตีกลับไปยังอิหร่านแต่ว่าทางประธานคณะเสนาธิการทหารกองทัพอิสราเอลก็ได้มีการพูดเป็นนัยๆเอาไว้นะคะว่าอิสราเอลนั้นอาจจะใช้วิธีการโจมตีทางอากาศซึ่งก็เป็นข้อได้เปรียบเนื่องจากเรื่องนี้ก็เป็นจุดอ่อนของกองทัพอิหร่านเหมือนกันนะคะแล้วก็อิสราเอลก็โชว์ความพร้อมของเครื่องบินรบที่มีทั้งเครื่องบินรบ F-16 F-15 แล้วก็ F-35 ด้วยค่ะซึ่งปัจจุบันนั้นอิสราเอลก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังภัยระดับสูงนะคะซึ่งบางกิจกรรมทางสังคมเนี่ยถูกสั่งห้ามชั่วคราวไปก่อนด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่จะต้องมีการรวมตัวกันขนาดใหญ่หรือกิจกรรมบางอย่างในโรงเรียนที่ต้องมีผู้คนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะคะก็ให้ยุติกิจกรรมต่างๆชั่วคราวเอาไว้ก่อน ส่วนความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของอิหร่านบ้างค่ะอิหร่านทางรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศของอิหร่านนะคะฮอสเซน อามีราบดอนลาเฮียนออกมาเปิดเผยนะคะว่าหากอิสราเอลตอบโต้กลับไปยังอิหร่านในครั้งนี้อิหร่านก็จะเอาคืนจะตอบโต้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะคืออิหร่านจะไม่รอจนถึง12วันนะคะกว่าที่จะลงมือโจมตีกลับมายังอิสราเอลอย่างที่เคยเกิดขึ้นในขณะที่ประธานาธิบดีอิบราฮิม ไรซีของอิหร่านก็ได้กล่าวกับชีคทามิมบินฮามัดอัลธานีเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์นะคะบอกว่าอิหร่านนั้นขอประกาศว่าการกระทำใดๆก็ตามแม้เพียงเล็กน้อยที่กระทบต่อผลประโยชน์ของประเทศอิหร่านผู้ที่กระทำจะต้องถูกตอบโต้อย่างรุนแรงกว้างขวางและเจ็บปวดที่สุดด้วย ซึ่งผู้นำอิหร่านได้กล่าวคำกล่าวนี้เพียงแค่1วันนะคะหลังจากที่อิสราเอลออกมาเตือนว่าจะตอบโต้การโจมตีของอิหร่านด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยถึงข้อมูลใดๆเพิ่มเติมค่ะ ส่วนโฆษกคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติและนโยบายต่างประเทศของรัฐสภาอิหร่านนะคะก็เปิดเผยว่าอิหร่านเองพร้อมที่จะใช้อาวุธที่ไม่เคยใช้มาก่อนด้วยค่ะมีรายงานว่าก่อนหน้านี้อิหร่านเองก็เพิ่งจะเปิดตัวการทดสอบโดรนรุ่นใหม่นะคะซึ่งเป็นโดรนที่ผ่านการพัฒนามาแล้วหลายขั้นตอนอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโดรนกามิกาเซ่ค่ะออกแบบเป็นการพัฒนาโดยเฉพาะให้สามารถโจมตีเมืองต่างๆแถบชายฝั่งของอิสราเอลได้ซึ่งอิหร่านพัฒนาโดรนรุ่นอารัส 2นะคะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของอารัส 1ที่เป็นโดรนจู่โจมแบบฆ่าตัวตายพิสัยไกล โดยบอกว่าโดรนอารัส 2 ของอิหร่านนั้นเป็นโดรนไร้เทียมทานค่ะ เพราะว่าถูกออกแบบมาให้สามารถโจมตีเป้าหมายต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่เมืองไฮฟา หรือที่กรุงเทลอาวีฟ เมืองหลวงแล้วก็เมืองชายฝั่งที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลด้วย แล้วก็ยังมีความสามารถในการหลบหลีกระบบป้องกันได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้อิหร่านก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดตัวโดรนที่มีความทันสมัยอย่างยิ่งนะคะสำหรับโมฮาเจอร์ 10 ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับโดรนติดอาวุธ MQ-9 Reaper ของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีประสิทธิภาพนะคะ บินได้ไกลถึง 2,000 กิโลเมตร โจมตีไปได้ไกลถึงดินแดนของอิสราเอลด้วย แล้วก็มีเพดานบินสูงสุดถึง 7,000 เมตรค่ะ สามารถบินได้นานต่อเนื่องถึง 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ และยังบรรทุกระเบิด ซึ่งมีน้ำหนักมากถึง 300 กิโลกรัมได้ด้วยค่ะ ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านนะคะ นัสเซอร์ คานานี แถลงเมื่อวานนี้ก็ย้ำว่าอิหร่านนั้นไม่ได้มีความต้องการที่จะเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาค การโจมตีอิสราเอลที่เกิดขึ้นไปเมื่อสุดสัปดาห์นั้น ถือเป็นการกระทำที่สมน้ำสมเนื้อ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วย สอดคล้องกับมาตรา 51 ในกฎบัตรสหประชาชาตินะคะ ที่รับรองสิทธิ์ในการป้องกันตนเอง และในการโต้กลับการโจมตีของอิสราเอล ที่ก่อนหน้านี้ก็ไปถล่มสถานกงสุลอิหร่านในซีเรีย จนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนะคะ แล้วก็ย้ำว่าอิหร่านนั้นเคารพในกฎบัตรของสหประชาชาติ รวมไปถึงหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศเสมอมาค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ